ตอนนี้เราไปไหนกันครับ ทุกคน ไปวัดอะไรนะครับ
วัดพระธาตุหริภุญชัย
วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับทุกคน
ที่เรียกยากฝุดๆเลย
อย่าง
ฝุดๆเลย
ตอนนี้เราทำการถึงวัดอะไรนะวัดพระธาตุหริภุญชัย แล้วนะครับ
วัดพระธาตุหริภุญชัย อยู่ซ้ายมือนี่
ทำการเลี้ยวติดไฟแดง
ติดไฟแดงเขียวก็ดี เลี้ยวซ้ายได้เลย ดูว่าจะมีคนมาเยอะหรือเปล่านะครับปกติเราจะมาถึงแต่เช้านะครับแต่วันนี้มาสายนะครับ10 โมง ปกติเรามาที่นี่เราจะมาตอนประมาณ8 โมง
บีมดูหน้าดิ
เดี๋ยวเราจะพาไปกินเฉาก๊วยนะครับ
เลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ
อะไรล่ะที่เนี่ย
เฉาก๊วย อร่อย ดัง ในเชียงใหม่
เฉาก๊วยที่ดังที่สุดในเชียงใหม่
ในลำพูน
ในลำพูน ถึงแล้วครับลานจอดรถ
อ๋อจำได้แล้ว จำได้แล้วจำได้แล้ว
เรารถน้ำแข็ง จะจอดได้ เอาไปกล้องหลังดีกว่าก็ ข้างหน้าเหรอ
ตอนนี้เรา
ไอ้ชื่อ
กันแล้ว
มา
รองเท้า ไอ้ตรงนั้นส้นมันย่นอยู่น่ะ
ตรงไหน
อันนี้คือด้านหน้านะครับ มีฝั่งโน้นด้วย
นี่ไม่มีแสงสีฟ้าเลยไหม
ซื้อตรงไหนอะซื้อนี่เหรอ
คืออะไร
เนี่ย เรือซื้อข้างใน
ข้างใน ไม่เคยไม่เป็นประตูนู้นก็ประตูนู้น ในบ้าน
เป็นไร
ขอลงทะเบียนหน่อยจ้า
อ๋อลงทะเบียนก่อน <laughs>
เกิดวันอย่างเก่า
มี วันจันทร์อังคารพุธ2พฤหัส 1จันทร์รับไป
จันทร์
เดี๋ยว
คาร
อังคารของผม
โอ้โห
พุธสอง
เกือบโดน
พุธ2
อะไรอีก
อันนี้วันพุธแล้วก็พฤหัส เรียงกัน
100ค่ะ 100
ไปกัน
นี่ถือให้ลูกด้วย
ยอดตู้เลยจ้ะ
อ๋อ หยอดตัวบีมหยอดก่อน ถึงก่อน
ถึงอยู่มั้ง
หยอดไปแล้ว
หยอดไปแล้วหยอดไปแล้วไม่ทันแล้ว
เออ ไป
ดอกไม้เทียนมันเกิดที่นี่นะเจ้า
อ๋อลงข้างในทำรอบอีกใจก็เขาลงแล้วเหรอ ดู ถ่าย วัดนี้อายุน่าจะยาวนานมากนะครับ
อะไรนะ
วัดตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
น่าจะนาน
ตรงไหน
เนี่ยเขาสร้างมานานแล้วเนี่ย
หรอ
เออ ปวดไทย เออเขาก็เก็บเสียงของมันไปอ่ะ อันนี้สร้างใหม่ใช่ไหม ตอนนั้นมีไหม ฮะ อ้าวเหรอ ไหนอะไรนะ อ๋อโน่อยากกินลาบ เขาได้ยินว่าวันนี้หัวใจเราอยากกินลาบ อยู่ในวัดแต่ เขาได้ยินลาบเขาก็เลยว่าอะไรวะ เอาให้น้องโบ๊ทด้วย
เดี๋ยวไปร้าน
โบ๊ทจะถือไปด้วยไหม
ทำไมเหรอ
ตั้งใจ
ไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิต โอ้เจ็บ พ่อโดนไฟฟ้าสถิต โดนไฟฟ้าสถิตจากแม่ พ่อครับ อันนี้คืออะไรเหรอ เมื่อกี้คืออะไรเหรอ
เราได้กี่รอบแล้ว ได้กี่รอบแล้ว
สอง
อะไรสองรอบ
อันนี้รอบสุดท้าย
สุดท้ายจะเดินใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะไปไหนต่อ
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามพ่อ โดนไฟฟ้าสถิตไปสองรอบรอบพี่บดรอบนึงแม่รอบหนึ่ง แต่โดนกับแม่แรงมาก มาก แม่เจ็บไหม ฮะ เจ็บไหม
ทำอะไรทำอะไร
แล้วใช่ไหม
สมาธิสมา
ใน ทุก ใน การทุกเมื่อแล ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ เป็นที่พึ่งทุกชาติไปขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยผลบุญแห่ง การ บูชา พระบรมสารีริกธาตุด้วยความเลื่อมใส ซึ่งเป็นปัจจัยแด่พระนิพพานขออุทิศกุศลผลบุญให้แก่ ท่านผู้มีพระคุณญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวร ผู้บาปไม่ว่าจะเป็นต่างๆความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปไม่มีเจ้า ทำกิจการงานใดขอให้ผ่านด้วยดีปัญหาทาง ความสิ่งที่ติดต่อการค้าขายที่ไหนก็ขอให้สำเร็จรุ่งเรือง สาธุสาธุ
ของจริงเขาเก็บไว้อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาอ่านตรงนี้
อ่านอะไรเหรอคะ
อ่านดวง ของหมอลักษณ์ ของแต่ละราศีแต่ละเดือนอันนี้ของเดือนพฤษภามิถุนา
เดือนเกิดเหรอ
เดือนเกิด
ไม่เกิดเดือนอะไร
สิงหาไง ราศีสิงห์ไง
นี่คืออะไรเอ่ย
สองชุดครับไปบรรยากาศโดยวัด ไป เอาให้แม่ ไปบีมศาลหลักเมืองอยู่ข้างใน
สลักเมืองเหรอ
ศาลหลักเมืองของจังหวัดลำพูนอ่ะ ทุกจังหวัดจะมีศาลหลักเมืองกรุงเทพก็มีเชียงใหม่ก็มีลำปางก็มี
คือยังไงอ่ะศาลหลักเมือง
นี่ไง
คืออะไรอ่ะ แม่ วันนี้สะเก็ดไฟโดนอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นิดนึงอ่ะแผลตรงนี้ ดูเฉยๆ วันจันทร์
อะไรนะเกิดวันไหนนะ
วันจันทร์
วันจันทร์ไหน
ยังไงอ่ะ วันจันทร์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ สีวลีเถระ
น้อยใหญ่
อภิปูชยามิ
เจ้าอาวาสที่ดัง
นี่ไงที่บีมถามว่าวัดไหนอ่ะนี่ไงพี่บอกพระธาตุพนม
มีอยู่เก้ารูป
ปีมะแม่พระเทพปีละกา ปีจอปีกุลเชียงตุง
นี่ไง อยู่ที่ไหน
ของพี่บิวเกิดปีนี้ใช่ไหม ปีหมามันก็ พี่บิวเกิดปีหมาไม่ใช่ปีหมู บีมเกิดเนี่ยพระธาตุพระสิงห์เชียงใหม่ อันนี้พระธาตุ วัดพระสิงห์เชียงใหม่ของบีม
วัดพระสิงห์
ของแม่
วันเกิดต้องไปเหรอ
ของแม่ ของพ่อของพ่อ
พ่อครับ
ของแม่
พ่อครับวันเกิดต้องไปเหรอ
ปีจอวัดแก้ว
จักรแลที่เดียวกัน
วัดเกตแก้วจุฬามณีถ่ายรูปไว้ดิ
อันนี้ติด เต็มไปหมดเลย
โอ้
ยาเทียมอ่ะ
เป็นไร
โอ้ ไม่ได้ยินจริงเหรอ
แก๊กเหรอ
แก
พี่โบ๊ทหาโทรศัพท์เจอเปล่าไม่รู้